ทีวีพูล Special
ถ้าคุณไม่อยากตกยุค ถ้าคุณอยากรู้เรื่องดาราแบบลึกสุดๆ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งเรื่องบันเทิงเหมือนเรา ติดตามได้ในรายการ TVPOOL Special ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7 นาฬิกา 11 นาฬิกา 3 นาที 15 นาฬิกา 3 นาที และเสาร์อาทิตย์ตามเวลาดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
Oh my god!
สนับสนุนโดย Vios Have It All
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God 101 รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารา ไม่ใช่เตียงดาราเราก็รู้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
กับกูรูทั้ง6สุดฮอตทั้ง 6 ท่านนะคะ ท่านแรกคุณต้อยเอ็กเนอร์ค่ะเจ้าพ่อวงการบันเทิงค่ะ ท่านถัดมานะคะ คุณวิญโยรู้ธรรมผอ.สถานี LOCA ค่ะ คุณนิเล่นแฉดาราพี่เต๋าทีวีพูหมอกฤษคอนเฟิร์ม และเจ้าของหน้าจากทีวีพูบอสติ๋มพันธิพาสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงชื่ออีโบลาตอนนี้นะ
จะบอกอีเบลล่า
จบเลยเมื่อวานแล้วนะคะอีโบลาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสแบบโอ้โหอันตรายแล้วก็รุนแรงน่ากลัวมากเลยนะคะ ยิ่งล่าสุดค่ะ
อืม
เขาบอกว่ามีทั้งโลกค่ะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ หลังจากที่มีผู้ป่วยหนีออกจากศูนย์กักกันในไลบีเรียด้วยนะคะก็ทำให้หลายคนตกใจกัน
ไว้ ติดมา 3ประเทศแล้ว
นะคะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยของเราจะได้รับผลกระทบหรือเปล่านะคะ
3 แล้ว
โดยเฉพาะตุ๊ดแต๋วอย่างเรานะคะ กลัว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่กลัวใช่ไหมคะ
ทุกเพศโดนหมด
อ๋อนะคะ
ไม่ใช่เอดที่แจ็คเป็น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่า
เมา ค่ะ
มันไม่ติดทางลมอากาศลมหายใจ
ค่ะ
ฮะ
มันต้องคัดหลั่งต้องน้ำรัดคัดหลั่งเช่น
คัดหลัง
อ๋อ
เลือดน้ำลายต้องจูบกันต้องแบบ
ค่ะ
ใช่
มีเซ็กกันอะไรอย่างนี้นะคะ
นะคะเอาละค่ะ
หรือไปโดนเลือดกัน
จริง
เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันแบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะตอนนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
3-4 ประเทศที่เขาเป็นต้นกำเนิด
ค่ะ อืม
ทีนี้มันเริ่มแพร่ออกมา อย่างสมมติอเมริกันเนี่ยเข้าไปช่วย
ค่ะ อืม
แพทย์
หมอโดนไปแล้ว
หมอเนี่ยเข้าไปช่วยก็ตัวเองก็ติด
ค่ะ อืม
อเมริกันก็พยายามเอาออกมาเพื่อจะมารักษาเองกักกันอย่างดี
ค่ะ
ที่สเปนก็มีแบบนี้เหมือนกัน
เออ ค่ะ
ที่จริงๆคือ
สเปนเป็นบาทหลวง
มันควรจะอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะ
อ๋อ
มันไม่ควรจะเอามาถึงแม้จะรักษาคือรักษาอยู่ในเกราะกำบังอย่างดี
ค่ะ
ยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะรอดออกมาได้
ค่ะควร
Oh my god!
Oh my god!
ตอนนี้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปมาก มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็เยอะ ไม่ว่าจะทางธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ รวมถึงโรคภัยต่างๆ ที่นับวันจะเกิดใหม่มากมาย อย่างเช่นล่าสุดมีกระแสข่าวถึงโรคร้ายแรงที่กำลังแพร่ระบาดในตอนนี้ คือโรคอีโบลา องค์กรอนามัยโลกออกรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์เชื้ออีโบลาระบาดหนักในแอฟริกาตะวันตก ระบุว่ามีผู้ติดเชื้ออีโบลาแล้วถึง 1,975 รายใน 4 ประเทศของแอฟริกาตะวันตก ได้แก่ กินี ไลบีเรีย เซียร่าลีโอน และไนจีเรีย โดยในจำนวนนี้เสียชีวิต 1,069 ราย นับตั้งแต่อีโบลาเริ่มระบาดครั้งใหม่ในประเทศกินีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
องค์กรการกุศล Peace Corps ของสหรัฐนะคะต้องเคลื่อนย้ายอาสาสมัครบรรเทาทุกข์ 340 คนออกจากประเทศไลบีเรีย ขณะที่มีแพทย์ชาวอเมริกันที่ประเทศไลบีเรีย ติดเชื้อไวรัสตัวนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ด้านองค์การอนามัยโลกหรือ WHO คาดการณ์ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาในสาธารณรัฐกินี ไลบีเรีย และก็เซียร่าลีโอนนั้น น่าจะสูงถึง 1,200 คน นับเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาครั้งรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Oh My God 101 นะคะ ทางช่องไทยทีวีของเราค่ะ Thaitv ดูดีๆ กดเลข 7 นั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
สามารถร่วมสนุกผ่านทาง SMS พิมพ์ข้อความส่งมาที่ 4560333 ลุ้นรับบัตรห้องพักสุดหรู The Bloom by TV Pool จำนวน 1 รางวัลท้ายรายการ
เอาละค่ะ เรามาพูดคุยกับอีโบลากันเลยนะคะ ต้องให้พี่ติ๋ม
เราคุยกับอีโบลาได้ด้วย
ไม่คุยกับมัน
ไม่ใช่
คุยกับมันคุยกับมัน
คุยเกี่ยวกับเรื่องอีโบลา
เราไม่คุยกับมัน
มันเหมือนหนังผีชีวะ
เออ
Resident Evil
ใช
มันมีหน่ังประเภทนี้ทำมาหลายเรื่อง
เข้าไป อ่า
เอา
ยิ่งซีรีส์
ค่ะ
เบรก
ฝรั่งเนี่ย
Outbreak ที่เป็นเชื้อโรคแพร่กันไป
เขาเคยเข้าไปในห้องทดลองเขาบอกว่าไข้รากสาดอันนี้เด็กๆระดับ4 ปั๊บปั๊บปั๊บมาอันดับ2นี่คือเอดส์
ค่ะ อ่า ค่ะ
ยายังไม่มียาต้านยังมียาต้านแล้วแต่พออันดับ4นี่คืออีโบลายังไม่มียาต้านอันนี้เมื่อปี
อืม ค่ะ ค่ะ
1996 นะ
ค่ะอืม
ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มียาต้านเลยอ่ะ
ใช่ถ้า
แล้วมียาต้านแล้วแต่ก็มันก็ยังมีคนเสียชีวิตอยู่
ค่ะถ้าให้พี่ติ๋มอธิบายค่ะ
ยังไม่มียาต้านเขากำลังพยายามคิดค้นเขาก็โคลนนิ่งไอ้เชื้อเนี่ยมาตอน
ค่ะอืม อ่า
ครับ
นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะมาหายาที่ต้านมัน
อืม
ก็มีคนขายน้ำว่านหางจระเข้กันใหญ่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ค่ะค่ะ
หาว่ามันทำได้อู้ขายดิบขายดี
มีกระแส
ค่ะ
แต่ตอนนี้อย.ออกมาบอกแล้วไม่จริงนะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีสารเลยมาพิสูจน์
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันแก้ไม่ได้
ค่ะ
เอาอีก ก็มีข่าวมาอีกบอกว่าใบยาสูบมี
อ่า
อา
อยู่ชนิดหนึ่งก็บอกว่ามันสามารถที่จะแก้ได้เพราะว่าไอ้โรคนี้มันเป็นแล้วคือตายอย่างเดียว
ค่ะ สกัดเอามาช่วยอืม ค่ะ
ฮะ
อ้อ
เรียกว่าตายอย่างเดียวเลยมัน
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆเอดส์เลยค่ะแต่ว่ามันต้องแบบไม่
อา
มันเร็วกว่ามันเร็วกว่าเยอะ
กล็อกอะไร มันเร็วเร็วมาก
ค่ะ
มันแบบ
เอดส์มันยังนานมีระยะ 1หรือ2นะ
เออ ค่ะอืม
ฮะ
อันนี้มันเร็ว
ค่ะ
เร็วเลยฮะ
ปุ๊บเลย
ค่ะพี่พิญโยค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์อีโบลาเป็นไงบ้างคะเท่าที่ทราบข่าวกันมาค่ะ
ครับผม ก็
แพร่ระบาดไปหลายที่
มี3-4ประเทศที่เขาเป็นต้นกำเนิด
ค่ะ อืม
ทีนี้มันเริ่มแพร่ออกมาอย่างสมมติอเมริกันเนี่ยเข้าไปช่วย
ค่ะ อืม
แพทย์
หมอโดนไปแล้ว
หมอเนี่ยเข้าไปช่วยก็ตัวเองก็ติด
ค่ะ อืม
อเมริกันก็พยายามเอาออกมาเพื่อจะมารักษาเองกักกันอย่างดีที่สเปนก็มีแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ เออ ค่ะ
ที่จริงๆคือ
สเปนเป็นบาทหลวง
มันควรจะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
อ้อ
มันไม่ควรจะเอามาถึงแม้จะรักษาคือรักษาอยู่ในเกราะกำบังอย่างดียังไงก็มีสิทธิ์ที่จะรอดออกมาได้
ค่ะอืม ค่ะควรจำกัดพื้นที่
แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเชื้อมันอาจจะมีการพัฒนานะฮะ
ค่ะ
อืม
จริงฮะถูกต้อง
อืม
มีการบูรณาการออกไปถ้าสมมติมันเหมือนในหนังคือมัน
ถูกต้อง
อืม
สามารถออกมาทางลมหายใจนี่ก็จบ
ยุ่งเลย
ฮะ
โลกเราจบแน่นอนเพราะตอนนี้จริงๆคือบอกว่าสารคัดหลั่งเนี่ย
นะคะ อืมค่ะ
ก็มีหลายโรคที่บอกว่าบางทีเราอย่างเงี้ยไป
จาม
ค่ะ
มีเหงื่อมีอะไรเงี้ยนะ
น้ำมูก
อ้อ
ใช่
น้ำมูกอะไร
เราไปกด ATM
ใช
ค่ะ
่
แล้วไปกดต่อ
เอาเลย
แต่ถ้า ATM แล้วถ้าเกิดสมมติไฟยังไม่ดูด
ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ดูดกันไป
เนี่ยแล้วก็
ไม่ต้องไฟดูดอะอีโบลาดูดเลยคราวนี้
ค่ะ เออ นะคะ
นะครับ
คือมันก็มีความเสี่ยงแล้ว
มีความเสี่ยงครับ
มันติดกันง่ายมากอ่ะง่ายมาก
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
เลยตอนนี้ที่ประเทศไลบีเรียไนจีเรีย
เออ ค่ะ
แล้วก็อีก
ส่วนใหญ่เป็นเพศคนดำใช่ไหม
อะไรนะอะไรซีรา
อืม
ประเทศที่ไม่
ลีโอ
เซียร์เลโอน
เจริญ
ค่ะอืม
ครับผม
อ่า
และที่
ประเทศที่ไม่ค่อย
นะคะ
สำคัญคือ
เจริญ
ยังไม่มียารักษาเนี่ยน่ากลัวมาก
ใช่หลายปีแล้วนะฮะ
อ้อค่ะ อืม
หลายปีอีโบลานี่ระบาดมาแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังไม่มียา
กลับมาอีกค่ะ
ครับ
ต้านเลยอ่ะ
ค่ะ
เรานึกว่ามันหายไปแล้วนะ
ไม่ฮะ
ฮะ
มันมาอีก
คือไอ้พวกเชื้อโรคพวกนี้เนี่ย
อา
เขาถึงแม้ว่าเราจะหาทางป้องกันได้เนี่ยไอ้ตัวเชื้อโรคเองเนี่ยมันก็พัฒนาตัวมันขึ้นมาฮะ
ฮะ
ใช่
อ้อ
อันนี้คือแบบมันไม่ต่างกับคนที่สมัยก่อนเรายังต้องใช้ก้อนหินนะฮะ
ค่ะอืม
ฮะ
พอมาตอนนี้เราก็ใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้าเนี่ยไอ้พวกเชื้อไวรัสก็เหมือนกันคือเขามีการพัฒนาแล้วเขาไม่ใช่ว่า
ค่ะ อืม
กินร่างเราเนี่ยนะฮะจนเราตายแล้วมันเรา
ค่ะ
แล้วจบ
จะหมดนะฮะไม่ใช่ฮะคือเขากินเสร็จแล้วเนี่ยพอรู้ว่าเราจะตายเนี่ยเขาจะหาร่างใหม่อยู่นะฮะ
จะจบ โอ้โฮเหมือน
อืม
ไอ้เรื่องนี้เรื่องจริงอันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องตกใจไปนะ
พวก ครับถูกต้องฮะ
อา
เพราะว่าเมืองไทยยังไม่มาสักตัวนะ
อ้อ
ครับ
ยังไม่มีสักตัวเลย
เนี่ยแหละค่ะ
ยังไม่มา
ที่ไป ยังไม่มา
ว่าจะถาม
แต่ก็ไม่แน่
เขาบอกว่าเมืองจงเมืองจันทร์มีนั่นก็ไม่ใช่คือข่าวโคมรอยข่าวลือ
ค่ะ ข่าวลือ ค่ะก็
กลัวกันไปหมด
ค่ะว่าจะถามพี่ต้อยอยู่พอดีค่ะกับกรณีที่เขาบอกว่าแตกออกมาจากไลบีเรียเนี่ยค่ะมันจะกระทบถึงเมืองไทยไหมคะ
ครับ ไม่คือจริงๆแล้วเราประมาทไม่ได้เพราะ
อืม
ใช่
ประเทศไทยก็คนดำก็เยอะที่เขาพยายามเข้ามาจากอยู่
ค่ะ
ฮะ
ทางแอฟริกาก็มาเยอะ
แต่ตอนนี้ใครมานี่เขากักตัวไว้ก่อนเลยคุณ
ค่ะ
คืออย่างนี้ก็คืออีโบลานี่มันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่เป็นเหมือนไข้เลือดออกเขาเรียกว่าไข้เลือดออกอีโบลา
ค่ะอืม
ค่ะ
ก็คือมาจากไวรัสอีโบลาเนี่ย
อืม
อ้าว
อา
นะครับแล้วทีนี้มันก็จะมาทางน้ำลายเริ่มเดิมทีเนี่ยมันมาจากสัตว์นะมา
ค่ะ
ค่ะ
จากลิงนะมา
ค่ะ
จากลิงก่อน
จากประมาณนั้นนะ
ส่วนใหญ่จะมาจากลิงเนาะ
ค่ะ มาจากลิงหมด
ค่ะ
เริ่มจากนั้นมาแล้ว
เลยอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันที่สำคัญสุดไวรัสตัวนี้มันยังหายารักษาไม่ได้
ค่ะ
อ้อ
ใช่ไหมก็เหมือนกับโรคเอดส์ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นนี่ก็ออกมาเป็นแบบนั้นเลย
ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็พัฒนาเอดส์ รู้สึกว่าจะจัดได้แล้วที่
ค่ะ
ค่ะ
อา
ประเทศไทยอีโบลานี่เขากำลัง
รักษาหายแล้วฮะเอดส์ตอนนี้รักษาหายแล้ว
ใช่
อา
อีโบลาเนี่ยก็กำลังดูจากเอาคนที่ติดเชื้อนี่เขาจะ
หายแล้วฮะ
ค่ะ
เอาเชื้อนั้นมา
อืม
แล้วก็มาทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ มาหา
โคลนนิ่ง
มาโคลนนิ่งอ่ะ
เซรุ่มอะไรเงี้ยค่ะอืม
โคลนนิ่ง
เพื่อที่จะหาวิธีป้องกันนะให้มัน
ค่ะ
ได้แต่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าอเมริกาน่าจะทำได้แล้วนะ
อืม ค่ะอืม
ผม
แต่
นะคะ
คิดว่า
ยังไม่ปล่อยเหรอ
ยังไม่ปล่อยว่าตอนนี้ต้องให้กระแสมันตกใจก่อน
อ้อนะคะ
อ
ตกใจเพื่อืของจะ
ม
คนก็ไปโทษเขากันใหญ่เลย
ได้ขายไป
อืมว่า
บอกว่าเหมือนในหนังอะสงสัยเขาเป็นคน
เขา
ปล่อยเชื้อ
ปล่อยเอง
เป็นคนเพาะ
เอง
ไหม
เอง
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เหมือนไวรัสคอมพิวเตอร์นะฮะ
ประเทศใหญ่ๆทั้งหลายก็จะโดนไปข้อหา
ไม่จริงหรอกไอ้ตรงนั้นน่ะเพราะว่า
ค่ะอืม
ในฐานะที่เขาเป็นประเทศมหาอำนาจในคลองอยู่ในพวกนี้อยู่
ค่ะ
ในเรื่องของยาในอเมริกานี่มันเป็นอันดับหนึ่งนะเขาให้ความสำคัญมากถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เคยไปอยู่อเมริกาคุณจะเห็นว่าร้านยานี่ใหญ่กว่าเซเว่นนะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ้ออืม
จะเป็นอย่างเงี้ย มีทุกซอกทุกซอยแบบเนี้ย
ใหญ่มาก มีเยอะมาก
ค่ะอืม
ร้านยา ใช่ไหม
แต่จะไปเดินซื้อเหมือนของเราไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้
ไม่ได้
คุณจะไปซื้อยานี่นะ
ต้องมีใบแพทย์
คุณต้องมีใบสั่งแพทย์เนี่ย
อา
แต่ถ้าพาลงพาราซื้อได้
ค่ะ
ไม่ผมเคย ไปซื้อยา
ค่ะ
แสบตามากเลย
ค่ะ
ค่ะ
แสบตา ไม่รู้จะทำไงไม่ไปซื้อมันก็ไม่ให้
คุณใช้อะไรใช้
ฮะ
ต้องไปหาไม่ใช่ต้องไปห
ชิ
แพทย์
าแพทย์
แพทย์
ค่ะ
อาแล้วก็มีใบสั่งมา
แล้วก็คือ <laughs> แล้วปรากฏว่า
ใบสั่งยา
แม่ง มันจะไปให้โอ้โหแม่งยาวเหยียดเลยผมบอกไม่เอาแล้วก็ไปเจอเพื่อนแพมอ่ะ
อืม ค่ะ อา
คนหนึ่ง
ชื่อ
พี่ ยานี่เอายาหยอดตาธรรมดาก็ได้ผมก็ไปซื้อยาแต่หยอดปุ๊บหายไปเลยไอ้บ้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
หมอมันให้ยาวเหยียดด้วยกันเนี่ย
เออ
ไม่ใช่คืออยู่ทำไมมันก็มีขายนะอย่างไทลินอนอย่างเงี้ยก็ไปซื้อได้เลยนะ
อา เออ ถ้ายาที่ไม่โดสรุนแรงก็น่าจะซื้อได้
ไม่
ซื้อได้
ค่ะอืม
ได้มันก็จะเป็นบางอย่างบางครั้งอเมริกาเนี่ยหมอไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าขายนะ
ครับ
ฮะ
จะไปซื้อยาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเราเคยมีเราถือกล่องไปอยากได้แบบนี้มันยังให้นะแสดงว่าเราเคยมีแล้ว
ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะ
แต่อยู่ๆมาบอกว่า
วินิจฉัยเองไม่ได้
เอาตามนี้แต่ไม่ใช่เป็นใบสั่งแพทย์มัน
ครับ
ก็ไม่ให้
อืมค่ะ
อ๋อ
ดูดิ
อาถามพี่เฮเลนดีกว่าค่ะเท่าที่ติดตามข่าวมาตกใจไหมคะกับอีโบลาในเมืองไทย
ตกใจมาก
ตกใจไหม
เพราะจริงๆนี่ก็ทำร้านอาหารอะไรเงี้ยมันเนาะน่ากลัว
ก็คือทุกคนกลัวหมดนะตอนนี้เราก็ผวาแล้วมันจะมาหรือยังไม่มามันก็คือความน่ากลัวที่มันก็เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยใน
ค่ะอืม ค่ะ
ครับ
บ้านเราถูกปะจะเกิดที่ไหนก็เกิดไปเราไม่ได้คนใจดำนะแต่ขอประเทศไทยอย่ามาเลย
ครับ
ค่ะ
ไปไกลๆ
ครับ
แต่วันดีคืนดีค่ะ
คือจริงๆแล้วอีโบลาเนี่ยมันเกิดมานานแล้วนะ
อา
ใช่
เกิดมันประเทศไทยยังมีวงดนตรีอีโบลาเลย
ใช่วงอีโบ
อาเป็น
ใช่ไหม
ลา
ชาวร็อก
นั่นแหละเพราะมันมาจากกระแสของตรงนี้
ก็เนี่ยแหละหนูเข้าไปใน
และอยู่
Google แล้วพิมพ์คำว่าโรคอีโบลาเป็นวงดนตรีหมดเลย
ใช่
โกรธมาก
เป็นวงดนตรีอีโบลาของประเทศไทย
ไม่
ไม่เพราะ
มันไม่มี
ใช่
จริงๆมันมีมานาน
คำว่าอีโบลาเลยหนูจะ
มี
แล้ว
ศึกษาอีโบลามันจะติด
มานานแล้วแล้วก็อยู่ๆมัน
อ้อ
ยังไง
ก็อยู่ๆก็เบรกไป
ค่ะ
อยู่ๆก็เบรกไปเพิ่งกลับมาใหม่เนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
มันต้องมี agenda อะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นอเมริกา
อา
มันอาจจะมีใครเพาะเชื้อไว้แล้วเอามาปล่อยใหม่
มาละ
ค่ะเออ
ไม่รู้สิ
ขอถามหมอกฤษดีกว่าค่ะตามดวงเมืองดวงอะไรเงี้ยมันพอจะบอกได้ไหมคะว่าประเทศเราจะมีระบาดโรคเราจะเจออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ คือ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่อยากให้กลัวนะฮะเพราะถึงแม้เนี่ยใน3ประเทศเนี่ยนะครับจะมีคนติดเชื้ออีโบลาหนักมากถึงขนาดมีศูนย์กักกันโรคเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ให้คิดดูให้ดีประชากรเนี่ยนะครับ3ประเทศรวมกันผมเชื่อว่าเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านคน
ค่ะ
ครับ
แต่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ1,000 กว่าคน
ก็เยอะนะ
อืม
ซึ่งไม่ฮะคือถามว่า1,000 กว่าคนเนี่ยเยอะไหม
ไม่ถึงเดือน3 วัน1,000 กว่าคน
ไม่ใช่พี่
ค่ะอืม
เป็นเดือนๆนี่แหละเพิ่งเสียมาแค่1,000
เออ
กว่าคน
เป็นอัตราส่วน
ถ้าเราคิดนะฮะง่ายๆสงกรานต์มีคนตายมากกว่า
อาอุบัติเหตุ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ในประเทศไทยเนี่ย
เราต้องตายตอนสงกรานต์
ไม่ฮะไม่อันนี้คือผมอยากให้เรามองคือ
ค่ะ คืออย่าไปตกใจ
อย่างนี้คือผมไม่อยากให้เรามองโลกในแง่ร้ายและในแง่แบบความกลัวจนเกินไปว่าความกลัวเนี่ยทำให้มนุษย์เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วก็วิตก
ค่ะ อืม
ทำให้เราทุกข์
จริต
ค่ะ
ง่ายๆครับสงกรานต์เนี่ยกินเหล้าเมาเนี่ยตายมากกว่าอีโบลาแล้วกัน
เอออันนั้นก็
ครับ
เอ้าผมถามว่า
จริงนะอืม
โอเค
จริงไหมฮะพี่ติ๋มถูกไหม
ค่ะเอออันนี้เห็น
ได้ครับ
ตายกันเป็นพันเหมือนกัน
ด้วยค่ะ
แต่เราไม่รู้เรื่องไงว่ามันจะต้องตายอ่ะแต่อีโบลานี่มันรู้เลยนะ
เอ้า ก็นี่ไงก็อีโบคือถ้าเรารู้ว่าเราตายเนี่ย
แล้วมันตายเร็วมากน่ากลัวกว่ามะเร็งอีกนะ
พี่ครับ
อา
กินเหล้าเนี่ยมีโอกาสตายเร็วกว่าอีโบลาอีก
อา
ถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกินเหล้าแล้วตายหรือ
ค่ะ
ไม่ใช่
ว่าอีโบลาตาย
กินเหล้าแล้วไปขับรถชนคนอื่น
ไม่ใช่
คือ
เขา
คืออย่างนี้
กิจ
ขับกินเหล้าแล้วไปที่ญี่ปุ่นขับแล้วก็ถูกประหาร
ถูกครับ
โอ๊ย
ชีวิตตาย
ถูก
โอ้อันนี้
เร็วนะ
ครับ
อีกข่าวหนึ่งเลยใหญ่มากค่ะ
อันนี้คือผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องดูดวงเมืองหรอกครับ
ค่ะ
คือการเสียชีวิตของคนเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยยังไงเราก็ต้องตายแต่
ค่ะ
ครับ
ผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยแล้วหรืออะไรเนี่ยวิตกกังวลเฮ้ยเดี๋ยวเป็นอีโบลาคนนั้นมีอาการ
มันก็กลัวน่ะ
กลัว
อ้อ
แต่คือผมพูดตรงๆนะฮะว่าไปดูให้ดีครับตั้งแต่
กลัว
อืม
มีอีโบลา
ค่ะ
ระบาดมาเนี่ยนะฮะยังสู้สงกรานต์เมาและขับตายไม่ได้ 3 ปีเลยจริงๆเอาผมพูดให้ฟังเรื่องนี้เรื่องจริง
อืม อานี่ก็เป็นแง่คิดที่ดีนะคะ ค่ะ
ครับ
แต่
นะ
อาทำ
ก็อย่ามาดีกว่านะคะ
อ๋อ
กินเหล้าอันตรายกว่า
หรือว่ากีดเดี๋ยว
ค่ะ
welcome ล่ะอีโบลาน่ะฉันไม่
เอามา
ไม่ฮะอันนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้เวลคัมแต่ผม
wel นะ
ค่ะ
หมายถึงว่าไอ้
ไม่
อย่าไป
คือเราเองเนี่ยไม่มีหน้าที่ป้องกัน
ตื่นตระหนก ค่ะ
คือ
ครับ
อืม
เราป้องกันไม่ได้แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมอบให้ประชาชน
เออ
ป้องกันได้
คืออย่าตกใจ
ขออนุญาต
Oh my god! Oh my god!
องค์กรอนามัยโลก หรือ WHO จัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ ร่วมกับองค์กรการบินและการท่องเที่ยวทั่วโลก เพื่อควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสมรณะอีโบลา หลังความหวาดหวั่นวิตกว่าไวรัสตัวนี้อาจติดไปกับผู้โดยสารเครื่องบินสู่ประเทศต่างๆเพิ่มสูงขึ้น
ถามพี่พิโยดีกว่าวิธีป้องกันที่จะบอกคุณผู้ชมค่ะวิธีป้องกันการรักษาตัวไงให้พ้นจากอีโบลาคะ
ครับ
ทำร่างกายให้แข็งแรงหมด
อ่า
อืมค่ะ
ในส่วนตัวทุกคนทำร่างกายแข็งแรงนะครับให้มีภูมิ
อา
มือเนี่ยล้าง
ต้านทาน
ค่ะ
ฮะล้างมือตลอดเวลานะครับผมแล้วอย่างที่เมื่อกี้
อืม
พี่ต้อยพูดผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆคือมีสองทาง
ค่ะอืม
ทางหนึ่งคือมนุษย์ จำได้ไหมครับว่ามีคนถือพาสปอร์ตปลอม
อืม
ผ่านเข้าไปลง
ใช่
ผ่านเข้าไปผ่านตมผ่านอะไรไม่รู้ที่ไหนจำไม่ได้นะฮะ
ใช
ค่ะอื่ม
มันเป็นไปได้สมมติ
อา
ผมเป็นคนที่ประเทศนั้นผมบอกญาติผมต้องไปพักที่ไหนดีผมมาประเทศไทย
อา
เออ
เพราะว่าบางทีมันหลวม
อา
เออ
ก็เข้ามาได้มารักษาตัวที่นี่เมืองไทยอาจจะมี
ค่ะ
ตมต้องระวัง
สมุนไพร
อา
นะหนึ่งสองคือสัตว์ครับ
ตร
ค่ะ
อืม
คือเมืองไทยมีคนประเภทหนึ่งที่เลี้ยงสัตว์แปลก
คนสัตว์
ค่ะอืม
ใช่
ๆเลี้ยงสัตว์แปลกๆจิ้งกงกิ้งกา
อืม
อีกัวน่าอีน่า
ค่ะ
อันนี้
ลิ
กลัว
งตูดแดงจากแอฟริกานู้นนี่นี่นะ
ประเทศไทย
เออ
ที่เขาจับได้เนาะ
แล้วพวกนี้คือไม่เขามีไซเตสคือข้อกำหนดแต่พวกนี้ก็เล็ดลอดผ่านเข้ามาได้
ค่ะ
จริง
ค่ะ
อืม
จริง
ผมอ่านข่าวก็มีข่าวที่บอกว่าเอาสัตว์เนี่ยใส่ในพัสดุแล้วส่งก็มีแล้ว
อ้อ
ใช่
สัตว์มันก็ตาย
ตายอยู่ในพัสดุ
มันก็กลายเป็น แพร่เชื้อได้เ
ทราบ ค่ะ
อืม
พราะจริงๆเมืองไทยนะตอนนี้คือยิ่งท่านคสช.อยู่นะผมบอกอยากให้แข็งแรงมากๆ
ค่ะ อาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
กันให้แข็งแรงคือคนไทยก็ไม่แพนิคนะครับไม่ตื่นตกใจรักษาตัวเองได้แต่ว่า
นี้ ค่ะ ค่ะ
อย่าให้มีเลยดีกว่า
อืม
เพราะเรา
จริง
เรื่องร้ายๆคนร้ายๆสัตว์ร้ายๆเข้าเมืองไทยได้ง่ายมาก
ค่ะ อืมนะคะ
อืมแต่เมื่อก่อนก็ป้องกันอย่างนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องเอดส์ตอนนี้เราก็เป็นอันดับหนึ่ง
อา
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
บ้านมันมีแต่เราอันดับหนึ่งเหรอ
อัน
คือ
ดับสามของโลก
คืออีโบลาเนี่ยนะ
อันดับหนึ่งไหม
ค่ะ
มัน คือเริ่มที่ประเทศซูดานนะ
อืม
ครับผม
ประเทศซูดานมาคองโกมาเนี่ย
ค่ะ
มาไอไลบีเรียพวกเนี้ยนะคือ
แถบแอฟริกา
วิธีที่จะป้องกันได้ดีที่สุดก็คืออย่าไปสัมผัสอย่าไปจูบปากคนดำอ่ะโอเคระวังไว้นะ
ค่ะ เพื่อนหนูก็มีแฟนเป็นคนดำพี่
เออ
อ้าว
อยู่
เออเออ
ใช่
ในซอยนี้ด้วย
เออเออใช่นั่น
เป็นกระเทย
แต่ได้จะมีไปจูบปากกับแฟนเขาด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือจริงๆมันติดต่อทางนี้ใช่ไหม
ไม่ อ๋อต้องระวัง
สารคัดหลั่ง
เออ
อืมนะคะ
ช่วงนี้งดจูบปาก
น้ำลาย ก็ติด
จูบกันมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์
อา
แล้วก็
พวกนี้มีเลือดเลือด
ติดเหมือนทางเอดนะคือเลือดแล้วก็มาโดนแผลเรา
มันเป็นไข้เลือดออก
ติดเหมือนกัน
ค่ะนั่นก็
อ่ะเข้าใจไหม
อืม
คือลักษณะเดียวกันอืม
คือคนได้รับเชื้อได้โอ้โหออกตาแดงอะไร
ค่ะ
ใช่ฮะ
ต่างๆมาเนี่ย
ฮะฮะ
ค่ะ
เหมือนหนังเรื่องอะไรนะอพอลโล18อะจำได้ไหม
เลส อ๋อ
ที่มัน
ที่มันตัวมัน
ไปดวงจันทร์แล้ว
และ
จะเป่งขึ้น
ก็เจอ
ติดเชื้อมา
มา
ค่ะ
จำได้แล้วมันไป
ปะทะ
ดูมันมีหินนะหิน พุ่งเข้าไปในร่างกายแ
ฮะ
ค่ะ
ล้วเสร็จแล้วมันก็มากรีดออกมา
ฮะ
ออกกลายเป็น
อา
ดึงออกมาที่มันไม่ออกอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
เหมือนมีชีวิตเหมือน
อา
ครับ
สิ่งมีชีวิต
ค่ะ
อืม
แต่เป็นก้อนหิน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ติดเชื้อไงมัน
อา
ตาก็จะแดงเลือดอย่างเนี้ยออกมาเงี้ยเลือดออกหมดเลย
อา ค่ะ อืมค่ะ
เหมือนกัน
พี่ติ๋มสรุปเลยดีกว่าค่ะประเทศไทยหรือว่าประชาชนชาวไทยควรจะรับมือยังไงกับกระแสอีโบลาตอนนี้คะ
อีโบลา ใจเข้มแข็งก่อนอันดับแรก
ทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็
ค่ะ
ที่อะไรเนี่ยไลบีเรียเขาก็มีปัญหามากที่เขาหนีออกมาจากค่ายกักกันเนี่ยเพราะว่าเขาการศึกษาน้อย
ค่ะ อืม
ไม่มีคนให้ข้อมูลเขาเข้าใจว่าเป็นโดนไสยศาสตร์
โดนของอืม
โดนของเขาประเทศของเขาคือยัง
วูดู ต้องวูดู
ค่ะ
เขาดูเขาโดนของเขาก็ไปตามออกมาก็
เขายังล้าสมัยอยู่
หมอผี
กลัวเดี๋ยวออกมาแล้วบอกคิดว่าเมืองไทยมีสมุนไพรดีแล้วจะมารักษาที่เมืองไทยว่าเราก็มี
ค่ะ อา
ใช่
ไสยศาสตร์เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะอืม
กลัวมากเลยอย่าต้องตมต้องแข็งแรงมากในการ
ค่ะอืม
ถูกถูก
ที่จะ กักกันพวกนี้
แล้วรู้สึกว่าจะมี
ใช่
จริงๆนะจริงๆแล้วคืออย่างนี้
อยู่คนหนึ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่คนเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้คือว่าบอกว่าประเทศไทยมีสมุนไพรเยอะเนี่ยจริงๆอะเยอะสุดคือจีน
ค่ะ ค่ะ
แต่จีนนี่มันเข้าไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มันแข็งแรง
ยังไม่เปิดประเทศเท่านั้น
ครับ
แข็งแรงทางตมอะไรต่างๆเขา
คือสรุปว่า20คนตอนนี้มันแตกกระจายหนีออกมาได้20 คนแล้วไม่รู้มันหนีไปตรงไหน
อ่า
ใช
บ้าง
ค่ะ
่
ญาติพี่น้องจะบุกเข้าไปช่วยตัวเอาตัวออกมา
เอาเตียงเอาเตียงเอาเตียงที่มีเลือดออกมาด้วยค่ะ
มันเลยแบบหนีกัน
ค่ะ
ว้าย
กระจายกระเจิดมาเลยวุ่นวาย 20
อืม ค่ะก็เลยกลายเป็น
คือเหมือนไปปล้น
คนตอนนี้หาย
ข่าว
ศูนย์เขาอะไป
ไป
อ่า
ปล้นไปตีศูนย์เขาจนแตกแล้วปล้นออกมา
คือ เอางี้ ไม่ต้องกลัวเลย
แสดงว่าคนต้องจำนวนเยอะมาก
ค่ะ
อนุภาพของมันในความร้ายแรงของอีโบลานี่มันเป็น
20 ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้
อืม
สมมติว่าคุณออกมาแล้วเนี่ยคุณไปคุณติดเชื้ออยู่มันก็จะออกมานะมันรักษาไม่ได้มันเดี๋ยวเลือดก็จะออกมาแล้ว
อ่า
ค่ะ
มันก็จะกระจายจากคนนั้นไปสู่คนนั้น
ค่ะ
ใช่
คนที่ใกล้ชิดเนี่ยหมอใช่ไหมที่อเมริกาที่
ยังเป็น
ได้อืม
ไปรักษา
ค่ะ
ยังเป็น
อืมนะคะเอา
ใช่
ครับ
เป็นว่าเราก็ระวังไว้ด้วยแต่ก็อย่างที่บอกอย่าตื่นตระหนกนะคะอย่างที่สุภาษิต
ใช่ครับ
อย่าตื่นตระหนกใช่
บอกว่าอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เรามาโหวตกันเลยดีกว่านะคะคุณคิดว่าประเทศไทยนะคะจะได้รับผลกระทบจากการที่มีผู้ป่วยหนีจากศูนย์กักกันหรือไม่ใครคิดว่าได้รับผลกระทบแน่นอนยกมือขึ้นค่ะ
ได้รับผลกระทบแน่นอน
ใช่นะคะ
ตอนนี้ยัง
ยังไง
ได้รับผลกระทบจากที่มีผู้แตกออกมาจาก
หมายถึงว่า อ๋อ
ก็คือว่า
ศูนย์
ที่มันหนีไปแล้ว
มีโอกาสจะมาถึงเมืองไทยหรือเปล่า
ใช่
มันไกลนะ
มันก็มีถึงมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ
มันเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเครื่องบินอย่างเดียวนะเมืองไทยมันมาทางเรือด้วยนะ
ค่ะ อ๋อนะคะ
เขากลัวว่ามาทางเรือ
เราคิดว่ามีผลกระทบไหมคะ
มีครับ
ถ้าตม.
ยกมือค่ะ
มี
เฉลยผลโหวตจากประเด็น SMS เมื่อวาน แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
พี่พิโยคิดว่า
ก็อย่างที่บอกครับคือ
กระทบ ค่ะ
เกรงว่าอาจจะมีอาจจะนะครับมีรั่ว
มี
Maybe
potential มีโอกาส
มี potential ถ้าถามว่ามีโอกาสมีโอกาส
ค่ะ
ครับ
แต่พี่ติ๋มบอกว่าไม่
ฮะ
มีโอกาส
ก็อาจจะมีโอกาสมาแต่ว่าครั้งนี้คงไม่โชคร้าย
ค่ะ คงไม่ได้มาจาก
มันจะวิ่งมาที่ประเทศเรา20
20 คน
พี่ติ๋ม
คนก็ไม่อยากให้คน
นักบอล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 ผิวสีอ่ะ
มีนักบอลเขาก็ไม่ให้กลับแล้วไม่ให้กลับประเทศแล้ว
เยอะมาก
ใช่
ค่ะ
อันเนี้ย
นักบอลผิวสีเขาไม่ให้กลับประเทศแล้วตอน
ย้ำเลยนะ
ค่ะ
ย้ำเลยนะในเรื่องของนักฟุตบอลที่ทีมฟุตไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย
นี้ แยะเลยเขาไม่ให้กลับประเทศตอนนี้ถ้ากลับก็คือไม่มีสิทธิ์กลับมาอีกแล้ว
ครับ
อืมนะคะ
เขาไม่ให้กลับเลยตอนนี้
ห้ามเด็ดขาดเลยคนดำเนี่ยนะ
ห้ามกลับประเทศแล้ว
ค่ะ
คือตอนนี้คนดำที่เข้ามามากมากที่สุดนี่ก็คือนักฟุตบอลเพราะพวกนี้เขาส่งออกพวกนี้เพราะว่าเขาไม่มีทำ
ใช่
ค่ะ
มาหากินอะไรเลย
ค่ะ
เอาเป็นว่าก็ระวังกันไว้ด้วยนะคะสำหรับอีโบลาค่ะ
ใช่ไหม น่ากลัวน่ากลัว
วันนี้เต็มอิ่มมากๆนะคะก็ติดตามรายการของเรา Oh My God 101 ได้นะคะทุกวันทางไทยทีวี
จากแอฟริกามาไกลมากนะ 20 กว่าชั่วโมงนะ
ดูดีๆที่เลข
มาทางเรือเขาบอกว่าระวัง
ต้องมีเงิน
7ด้วย
เรือ
นอกจากมาเรือหลายเดือน
นะคะ
โอ้ยถ้าเรือ
มันคงตายข้าง
ค่ะ
นี่เรือ
ถนนหรอก
สนุกแน่นอน
ตาย ในมหาสมุทรก่อนละ
มาตายในเรือหมดแล้ว
ค่ะ
ตายในเรือหมด
จริงๆ
เ
แล้วก็
มา
จริงๆนี่คือถ้า
ในเรา
รือ
ลงเรือ
จอด
ผีสิง
คิดว่าไม่
ตรงโค้งตะเภา
ค่ะ
แต่เขาเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากอ่ะ
ค่ะแล้วก็ขอฝากเฮเลนิต้าด้วยนะคะถ้าอยากดูซีรีส์ละตินนะพี่อ๋อ
ไม่ฮะคือที่คองโกเขามีออกกฎหมายห้ามพ่อมด
อันนี้ดีเฮ
นะคะ
กว่า
เลต้า
บอกกรีดนะคะฝากเฮเลนิต้าด้วยนะคะสนุก
บน
บอกอะไร
เฮเลนิต้าอ๋อสนุก
เลนิต้า กำลังเข้มข้นสนุก่มาก
ใช ก็มีเรือมีแตกกันอย่างนี้โอ้โหมีสามีหลายคนมากสนุกนะคะแล้วก็ติดตาม
เหมือนชีวิตแจ๊กกะลีนเลย
ก็ดูในหนังอะมันมาทางลิงด้วยนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
มากับเรือเลยแล้วก็มาขายที่ร้านขายสัตว์แล้วก็ติดกันหมดเลย
อันนี้เฮเลนิต้า โอ้นะคะน่ากลัวจริงๆดู
เออ
Thaitv ของเราดีกว่า Thaitv ดูดีๆที่เลข7ไฮเดฟวันนี้โอ้ my god 101 ลาไปแล้ว แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
องค์กรอนามัยโลกหรือ WHO ประกาศให้ประเทศไทยเข้าข่ายเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังการระบาดของเชื้ออีโบลา เพราะมีผู้โดยสาร 21 คน เดินทางกลับมาจากแอฟริกาตะวันตก โดยได้ยกสถานะขึ้นเป็นสีเหลือง หรือหมายถึงการเฝ้าระวัง จึงทำให้ไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนขณะนี้ที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวังการระบาดของอีโบลา
พอแล้วครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็เห็นด้วยกับเฮเลนคือว่าผมว่าอ้ำอาจจะยังแผนอาจจะยังไม่นิ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ว่า status ตอนนี้เป็นซุปตานะฮะสุดยอดของเมืองไทยแล้วเมื่อแต่งงานแล้วจะ
อืมค่ะ
status ไหน
อืม
คงต้องเตรียมแผนอีกนิดนึง
Oh my god!